นกนะคะลูกสาวเนี่ยเห็นมากับตัวเลยก็คือว่าเป็นหัวใจรั่วหัวใจรั่วค่ะอายุเท่าไหร่คะกี่ขวบคะลูกครขวบนะคะหัวใจรั่วเนี่ยมีอาการเป็นยังไงบ้าง หายใจไม่ทันหายใจเป็นยงไงนะคะหายใจไม่ทันหายใจไม่ทันหายใจไม่ออกใช่ไหมเป็นมานานแล้วยังเป็นตั้งแต่กําเนิดค่ะพี่โกตอนนี้อายุปีที่เป็นแบบเก้าขวบเก้าขวบอ๋อเป็นตอนเมื่อประมาณต้นปีที่แล้วค่ะคเดนเมษาอคุณแม่อาการเริ่มแรกเป็นไงคะก็คือว่าน้องไอเหมือนเป็นวันโลกเลยค่ะไอตลอดไอจนถึงขนาดว่าเราคิดว่าลูกเป็นภูมิแพ้ค่ะ เริ่มแรกมาจากใช่ใก,ก็มาจากการไอเนี่ยค่ะพี่กบแล้วเป็นปอดบวมตลอดเป็นทุกป,ปี ไปทําให้หัวใจรั่วอาไม่ค่ะเราเราไม่รู้พอพอเราไปตรวจเราคิดว่าเป็นบุ๋มแพ้แต่ <ฮะ S 1> จริงๆแล้วคือเขาหัวใจรั่วตั่3สามเซนแล้วตั้งแต่กําเนิดแต่คุณหมอไม่เคยมีท่านไหนตรวจพบะะหลังจากที่รู้แล้วนกทําไงต่อก็คุณหมอบอกว่าคุณแม่ถ้าเกิดว่ายอย่างนั้นล่ะต้องให้กล้ามเนื้อน้องกล้ามเนื้อหัวใจน้องให้แข็งแรงนะคะ,<ฮ>ะแล้วก็เพิ่มน้ําหนักให้น้องหน่อยจาก <ฮะ S 1> น้องประมาณยี่สิบสองโลเนี่ยให้เพิ่มเป็นยี่สิบห้านะคะ,<ฮ>ะถึงจะรับการโอเพอรฮาร์ดได้แต่หลังจากนั้นนกได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนนนึงะะะะคคชชื่่อวาใ้แบบ ก็คือว่าให้ทานวันละหนึ่งซองค่ะพี่จากนั้นนะคะวัดผลหนึ่งเดือนนะคะการเต้นของหัวใจลูกนกเนี่ยเปรียบเสมือนคนที่หัวใจไม่รั่วแล้วสามารถรับการโอเพนฮาร์ดได้โดยที่น้ำหนักไม่เพิ่มขึ้นแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานฮาร์ดไปแล้วหายใจทันหายใจดีขึ้นยังแล้วเวลาหายใจตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะบอกเพื่อนๆสิคะบอกสิมันหายใจดีขึ้นไม่หอบแล้ว ใช่ไหมคะทีนี้หนูกินฮาร์ดวันละ1นึ่งซอง,องนะคะคุณแม่รู้สึกประทับใจผลิตภัณฑ์ฮาร์ดยังไงบ้างบ,บอกเพื่อนๆอีกนิดนึงค่ะ<ม>นะคะผลิตภัณฑ์ฮาร์ดเนี่ยจริงๆแล้วนะคะมันเห็นผลกับครอบครัวของนกจริงๆนะคะแล้ววันนี้น้องบัวเนี่ยยือนอยู่ตรงนี้ได้โดยที่ว่าไม่จําเป็นต้องทานยาโรคหัวใจตลอดไปแล้วทานฮาร์ดคุมวันละหนึ่งซองนะคะน้องสามารถทํากิจกรรมทุกอย่างได้เหมือนเดิมนะคะแม้แต่ตอนนี้เขาก็คือสอบได้ที่1คือเขาแบบมันเหมือนว่าเลือดเป็นเลี้ยงสมองอะไรเขาดีหมดอะค่ะเราก็เลยรู้สึก ทับใจนะคะค่ะถามกลับไปนิดนึงน้องบัวนต้องกินยาตามคุณหมอสั่งไหมคะอ่าระยะ6เดือนแรกหลังจะผ่าตัดทานค่ะแต่หลังจาก6เดือนเราไม่ได้ทานแล้วค่ะใช้ฮาร์ดอย่างเดียววันละ1นซองอ่าขอบคุณคุณแม่และก็น้องบัวน,นะคะคะขอบคุณค่ะกดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video